สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับหน่อยและรายการที่นี่ที่กรุงเทพกันอีกแล้วค่ะ วันนี้หน่อยพาคุณผู้ชมมายืนอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดค่ะ แต่ว่าตรงนี้ถ้าคนอยู่ฝั่งธนหรือว่าเดินทางข้ามกันอยู่เป็นปกติเนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยกับตัวสะพานลวดหรือว่าสะพานที่เป็นโครงสร้างเก่าที่มีการสร้างทิ้งร้างไว้บริเวณช่องกลางของสะพานพระปกเกล้านั่นเองค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะกำลังจะมีโครงการดีๆของกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นค่ะ นั่นก็คือโครงการปรับปรุงทางสัญจร บนโครงสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณช่องกลางของสะพานพระปกเกล้าให้เป็นสวนลอยฟ้าค่ะ เป็นสวนที่จะสามารถมองเห็นความงดงามของริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี เป็นการเปิดมุมมองใหม่ แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญแห่งใหม่ได้เลยนะคะ ซึ่งรายละเอียดเบื้องต้นของโครงการนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวตามมาไปดูกันค่ะ
โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางสัญจรบนโครงสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณช่องกลางสะพานพระปกเกล้า เป็นการปรับปรุงโครงสร้างเดิมของรางรถไฟฟ้าลาวาลิน ซึ่งถือเป็นโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้ายกระดับแห่งแรกของประเทศไทย แต่ด้วยการบริหารจัดการที่ผิดพลาด ทำให้โครงการหยุดชะงักลงในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทำให้เหลือเศษซากของทางวิ่งที่ทำค้างตึงอยู่เกือบ สามสิบ ปี ปัจจุบันทางผู้บริหารกรุงเทพมหานครได้มีนโยบายที่ต้องการพัฒนาโครงสร้างนี้ให้กลับมาใช้ประโยชน์ได้โดยไม่เสียเปล่า โดยปรับปรุงให้เป็นสวนสาธารณะลอยฟ้า เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจให้แก่ประชาชน และจุดเด่นของสวนลอยฟ้าแห่งนี้ยังเป็นโครงสร้างที่อยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพที่สวยงาม สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตริมน้ำ สามารถเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองได้มากยิ่งขึ้น โดยโครงสร้างเดิมของรางรถไฟฟ้าลาวาลิน มีความยาวประมาณ สองร้อยแปดสิบ เมตร กว้าง แปด เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร มีระยะห่างจากช่องทางเดินสะพานรถพระปกเกล้าทั้งสองฝั่ง ฝั่งละ แปดสิบ เซนติเมตร ความสูงคงที่วัดระดับ เก้า เมตรจากพื้นดิน โดยปลายสะพานฝั่งธนบุรี และปลายสะพานฝั่งพระนคร เป็นโครงสร้างตัดไม่มีทางขึ้นลง กทม.ได้นำมาออกแบบ โดยคำนึงถึงอัตลักษณ์ และคุณค่าของพื้นที่ทั้งฝั่งพระนครและฝั่งธนบุรี ซึ่งตัวสวนสาธารณะลอยฟ้าต้องเหมาะสม กลมกลืนกับรูปแบบการฟื้นฟูเมืองเก่า ออกแบบด้านข้างสะพานนำสายตาเป็นระลอกคลื่น สลับกับแนวต้นไม้ สร้างความร่มรื่นตลอดแนว และจะมีการสร้างผนังกั้นด้านข้างสูงกว่า สองเมตรห้าสิบเซน ไล่ระดับตลอดแนว โดยเป็นทั้งผนังทึบด้านล่างสูง หนึ่ง เมตร และต่อเนื่องด้วยผนังโปร่งใสด้านบนสูง หนึ่งเมตรห้าสิบเซน เพื่อให้ประชาชนมองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาได้สะดวก ผนังกั้นก่อสร้างด้วยวัสดุที่แข็งแรง ช่วยในการป้องกันลม ป้องกันการปีนป่ายของประชาชน การขว้างปาวัตถุใดๆไปที่รถบนสะพานพระปกเกล้า และยังได้ออกแบบทางขึ้นลงให้มีทั้งบันไดและลิฟต์ ให้กับผู้ใช้รถเข็น สามารถมาใช้งานสวนลอยฟ้าได้อย่างสะดวกสบายอีกด้วยค่ะ ด้วยความกว้างของตัวสะพานจะแบ่งพื้นที่เป็นทางเดินข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ จุดชมวิวต่างๆ ส่วนจักรยานนั้น ประชาชนสามารถนำขึ้นมาบนสะพานได้ แต่จะต้องจูงข้ามสะพานไป เนื่องจากกทมไม่มีการจัดทำช่องทางให้ขี่จักรยาน เพราะอาจเกิดอันตรายกับประชาชนผู้อื่นได้ ส่วนพันไม้ที่จะปลูกบนสวนลอยฟ้า จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีการศึกษาให้เกิดความเหมาะสม ซึ่งต้องเป็นพันไม้ที่มีความทนต่อแดดและลมแรง และไม่หยั่งรากลึกจนเกินไป ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อโครงสร้างของสะพานได้ค่ะ โดยโครงการนี้ได้เริ่มวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา มีระยะเวลาดำเนินการ สามร้อยหกสิบ วัน โดยจะครบกำหนดแล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรูปแบบเบื้องต้นของสะพานพระปกเกล้าสกายปาร์คค่ะ ซึ่งอีกหนึ่งปีนะคะ เราก็จะได้เห็นของจริงกันแล้ว และสามารถที่จะมาเที่ยวกันได้ค่ะ แต่เนื่องจากพื้นที่สวนนะคะ เป็นทางยกระดับการเข้าถึงเนี่ยก็อาจจะต้องมีกฎกติกาเยอะกันนิดนึง เพื่อที่จะคงความงามแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญให้เป็นแลนด์มาร์คคู่คนกรุงเทพต่อไปค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆของรายการที่นี่ที่กรุงเทพที่นำมาฝากกันนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผ่านทางช่อง Dailynews Live-TH ทุกวันอังคารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้หน่อยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ